ชื่อเด็กชายพนผู้ทองทีนะครับ ผมเลขที่15ครับอยู่ชั้นม3/5ครับ วันนี้ผมจะมาอ่านมารยาทในการอ่านออกเสียงนะครับ การอ่าน การอ่านคือเครื่องมือสำคัญในการศึกษาหาความรู้และเพิ่มพูนประสบการณ์ในด้านต่างๆ ให้แก่ผู้อ่านจึงถือได้ว่าทักษะการอ่านเป็นทักษะที่มีความจำเป็นผู้อ่านที่ดีต้องมีมารยาทหรือข้อควรปฏิบัติในการอ่านออกเสียงดังนี้ 1. การใช้น้ำเสียงคือ ควรพิจารณา ใช้น้ำเสียงให้สอดคล้องเหมาะสมกับเนื้อหา ไม่ควรดัดเสียงจนฟังไม่เป็นธรรมชาติ ซึ่งอาจทำให้ผู้ฟังทำความเข้าใจในเนื้อหาไม่ตรงกับเจตนาของผู้อ่าน รวมถึงการดัดเสียงจนเกินงามก็ อาจสร้างความรำคาญให้แก่ผู้ฟังได้ 2. มีบุคลิกภาพที่ดีคือการจัด